สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย Goalkol ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับไม่จะมีอยู่ สี่ คู่ สอง มุมนักสวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูโรปาลีกเฟเนร์บาเช่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับคู่แรกครับเป็นยูโรปาลีกเช่นเดียวเลยครับเซลติกพบกับสตุ๊ตการ์ทครับในเวลาตีสามตรงครับคู่แรกครับเป็นยูโรปาลีกลีดพบกับเซเวนาชเวดาครับในเวลาตีสามตรงครับคู่สุดท้ายครับเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเซเลนสกี้โมสตาร์ครับพบกับคริสตัลพาเลซในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความเดือดในบอลถ้วยใบรองของยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์วันนี้เราไปกันที่ตุรกีเมื่อยักษ์ใหญ่เจ้าถิ่นอย่างเฟเนร์บาเช่เปิดบ้านนรกต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมเก่าแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้เฟเนร์บาเช่ต้องการสามแต้มในบ้านเพื่อกุมความได้เปรียบแบบสุดๆก่อนจะไปเหนื่อยที่อังกฤษครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็หวังใช้ความเหนียวแน่นบุกมาฉกผลการแข่งขันที่ดีกลับออกไปผลการเจอการเจอกันทั้งสองทีมนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยครับเพราะทั้งสองทีมยังไม่มีบันทึกการเจอกันอย่างเป็นทางการมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปครับสเตียฝั่งเฟเนร์บาเช่ครับกุนซืออย่างโดมินิโกเตเดโกคันนี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บอย่างอาชีบราวเอเดสันอัลบาเลสโดยการจัดทัพคาว่าทั้งหมดจะมาในสี่ต่อสามต่อหนึ่งต่อสองครับในการใช้งานตัวของมาเตโอเกดูซี่แล้วก็เอนโกเรกองเต้ครับโดยมีมาโกอาเซนชิโอปั่นเกมคู่กองหน้าให้กับเอเดสันทาลิสกากับโมฮัมเหม็ดเคเรมอัลโตโกคูและซอเกมนี้ครับที่ฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับกุนซืออย่างวิกเตอร์เปเรล่าเกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างมูริโรจอห์นวิกเตอร์แม็กเวลนิโคโลซาโวนาวิลลี่โบรีครับกองหน้าตัวเก่งอย่างคริสวูดก็ด้วยครับทั้งหมดจะมาในสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแผงหลังนำโดยนิโคล่ามิเรนโควิชในการตัวของอิบราฮิมซองกาเล่คุมเกมโดยมีอีกอร์เชซุสเป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมนี้ครับฟอร์สุดนะครับเฟเนร์บาเช่อันดับที่สองในซูเปอร์ลีกตุรกีเกมล่าสุดเฟเนร์บาเช่บุกไปชนะทับซอนสปอร์สามประตูต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยครับยิงประตูได้หกเกมติดฟอร์มโดยถือว่ายอดเยี่ยมดุดันมากครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่สิบเจ็ดครับในพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดเสมอกับวูฟไปศูนย์ประตูศูนย์ฟอร์มเกมสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองไม่ชนะใครมาสามเกมติดฟอร์มถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาน่าเป็นห่วงครับในน้องเกมวันนี้ครับเฟเนร์บาเช่ต้องการชนะเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนเล่นเกมนัดที่สองด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งและแนวรุกที่ดุดันโดยมีเอเดสันทริสกากับมาโกอาเซนชิโอครับเป็นตัวอันตรายเกมนี้เขาว่าเจ้าถิ่นจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ทันทีค่ะที่ฟอเรสต์อยู่ในฟอร์มที่ยังไม่สู้ดีนะครับแถมขาดผู้เล่นหลากหลายรายทั้งแมตเซลกับคิดวูดดูแล้วน่าจะต้านทานได้อย่างลำบากเจ้าบ้านน่าจะคว้าชัยไปได้ครับก็แล้วครับเฟเนร์บาเช่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองต่อหนึ่งครับส่วนเขาต่อเฟเนร์บาเช่ครับมาต่อกันที่สกอตแลนด์นะครับศึกยูฟ่ายูโรปา ลีกรอบน็อกเอาท์ม้าลายเขียวขาวเซลติกยอดทีมเจ้าถิ่นเตรียมเปิดสนามเซลติกพาร์ครับการมาเยือนของม้าขาวยูเวนตุสจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับทีมมิชว่าอย่างเซลติกขึ้นชื่อเรื่องความดุดันในรังต้องการเก็บผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเพื่อกุมความได้เปรียบส่วนสตุ๊ตการ์ดฟอร์มก็ร้อนแรงในเยอรมนีครับก็หวังมาบุกเก็บคว้าชัยเพื่อโอกาสในการเข้ารอบที่สดใสต่อไปครับวันเจอกันเจอกันทั้งสองทีมจากการรวบรวมข้อมูลมาไม่มีสิทธิ์การเจอกันทั้งสองทีมในรายการระยะหลังนะครับทำให้การเผชิญหน้าครั้งนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของเซลติกและสตุ๊ตการ์ดในเวทียุโรปครับส่วนฝั่งเซลติกนะครับเกมนี้กุนซืออย่างมาคิมโอเนลจะขาดผู้เล่นบาดเจ็บอย่างอดัมมอนโกเมรีอริสแตร์จอห์นจอห์นสตันคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์อเนเกลคาลัมออสมันแล้วก็โชตาครับทั้งหมดจะมาโนสี่ต่อสาม สามครับในการใช้งานตัวของคาลัมแม็กเกเกอร์แล้วก็เรโอฮาตาเตะในรุ่นจะวางชุกบูบุมเกอามามูเป็นการรับบอลสองเกมนี้ครับส่วนฝั่งสตุ๊ตการ์ดครับเซบาสเตียนโฮเนสกุนซือของสตุ๊ตการ์ดเกมนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างแดนอักเซลสกาดูลูก้าชาเกสลาซาโยวานโนวิชนิโคลัสนาเตแล้วก็จัสตินดีทั้งหมดจะมาโดสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของอัตาคารคาราซอคุมจังหวะในรู้ใช้งานตัวของเดนิสอุนดาวปั่นเกมหลังให้กับเอเมดวินโดมิโรวิชและสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดครับเซลติกอันดับที่สามในสกอตติชพรีเมียร์ชิพเกมล่าสุดบุกไปชนะคิวมาน็อกสามต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยครับยิงตัวได้สิบเอ็ดเกมติดฟอร์มถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากสุดการอันดับที่สี่ครับในบุนเดสลีกาเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโคโรสสามต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดชนะห้านัดฟอร์มเกมเยือนดุดันชนะมาหกเกมจากเก้าเกมหลังสุดฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมพร้อมลุยทุกสถานการณ์ครับในเรื่องนี้ครับเซลติกลงเล่นด้วยความได้เปรียบในบ้านและเน้นเกมรุกที่ดุดันตามสไตล์แต่อย่างไรก็ตามครับสตุ๊ตการ์ดชั่วโมงนี้แข็งแกร่งมากฟอร์มในลีกกำลังร้อนแรงพวกเขาเนี่ยพยายามครองบอลและใช้เกมรุกที่หลากหลายของเดนิชอุนดัฟกับเอเมดินเดมิโรวิชเข้าทำเกมนี้ครับว่าเปิดกันแลกกันอย่างสนุกแน่นอนครับแต่ด้วยคุณภาพโดยรวมแล้วสตุ๊ตการ์ดน่าจะบุกมาคว้าชัยชนะได้ครับก็ได้ครับเซลติกแพ้สตุ๊ตการ์ดหนึ่งต่อสองครับส่งต่อสตุ๊ตการ์ดครับขยับมาที่ฝรั่งเศสนะครับรีดตัวแทนจากลีกเอิงเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซเวนาชเวดายักษ์ใหญ่จากเซอร์เบียครับเกมนี้ชาวบ้านอย่างรีดเนี่ยต้องการชนะอย่างยิ่งเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังฟอร์มพักหลังนี่เริ่มแกว่งครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซเวนาชเวดาครับกำลังหลังจ่าฝูงอยู่ในลีกตัวเองฟอร์มร้อนแรงสุดๆครับหวังมาบุกสร้างความลำบากให้เจ้าถิ่นเพื่อชิงความได้เปรียบในการผ่านเข้ารอบถัดไปครับผลงานเจอกันคู่นี้เคยเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ในรายการยูโรปาลีกนี่แหละครับเป็นทางฝั่งเซเวนาชเวดาเปิดบ้านชนะรีดไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นชัยชนะครั้งเดียวในการพบกันของทั้งคู่ครับส่วนฝั่งรีดครับกุนซืออย่างบรูโน่เจนซิโอกุนซือของรีดเกมนี้มีไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับทั้งอีธานเอ็มบัปเป้อุสมาตูเล่โทมัสมูเนียฮัมซันอิกามาเน่โนอาเอชูฮาแล้วก็โอซาเม่ซาราอุยครับเกมนี้ทั้งหมดจะมาโนสี่ต่อสี่ต่อสองครับแบ่งการใช้งานตัวของอายูบัวดีจับคู่กับเบนจามินอองเดร โดยมีโอลิเวอร์ชีรูทเป็นกองหน้าตัวเป้า ยืนเป็นหัวหอกและสองเกมวันนี้ครับเรียกฝั่งซูเวนาชเวดากุซืออย่างเดยานสเตโควิชสภาพทีมเนี่ยสมบูรณ์สุดๆครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนทั้งหมดจะมาในสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของราเดคูนิชติมี่แม็กเออร์เนสโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์อานาโตวิชและสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดนะครับรีดอันดับที่ห้าในลีกเอิงล่าสุดเสมอกับเบลสหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดชนะแค่เกมเดียวครับไม่ชนะใครมาสามเกมติดฟอร์มถือว่าขาดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัดครับโซเวนาชเวดาจากฝูงของลีกเซอร์เบียเกมล่าสุดบุกไปชนะสามต่อศูนย์ฟอร์มของเกมหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งและก็ชนะมาสี่เกมติดฟอร์มเกมเย็นดุดันมากครับชนะสี่เกมรวดฟอร์มถือว่าอยู่ในช่วง top form แบบสุดๆครับแนวกรณีครับรีดแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากโดยเฉพาะแผงหลังและกองกลางขณะที่เชเวดาชเวดาครับมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมสภาพทีมที่สมบูรณ์มากกว่าคาดว่าทีมเยือนน่าจะใส่เกมรุกที่มีประสิทธิภาพของอเล็กซานดราอานาโตวิชบุกมาสร้างปัญหาให้กับรีดแน่นอนและมีโอกาสสูงที่ทีมเยือนจะบุกมาเก็บชนะออกไปได้ครับสกอตแลนด์ครับรีดแพ้โซเวนาชเวดาหนึ่งประตูสองครับฟนงครับลองโซเวนาชเวดาครับปิดท้ายกันด้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับทรินสคีมอนสตาร์ครับตัวแทนจากลีกบอสเนียได้เปิดบ้านศึกหนักกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้เจ้าบ้านหวังสร้างชื่อเวทียุโรปด้วยการคว้าชัยในถิ่นให้ได้ส่วนนักฝั่งคริสตัลแม้ฟอร์มในลีกจะไม่ค่อยดีแต่เกรดบอลพรีเมียร์ลีกยังไงก็ต้องมาเก็บชัยนะเพื่อพิสูจน์ศักยภาพในบอลถ้วยใบนี้ครับวันเจอกันสำหรับการพบกันทั้งสองทีมนะครับถือว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ครับเพราะการเจอกันครั้งแรกทั้งสองทีมด้วยยังไม่มียังไม่มีสถิติเกมเก่ามาอ้างอิงครับส่วนที่ฝั่งเซรินสคิมอตากุนซืออย่างอีกอร์สติกมันครับทั้งหมดจะมาหนบห้าต่อสองต่อสามครับแผงหลังจะประกอบไปด้วยบาริชิเป็นแกนหลักแดนกลางใช้งานต่อของซาวิกซ์แล้วก็ดูราเซกคุมเกมโดยมีสามประสานแนวรุกอย่างมาริโอชูเซโทนี่บีเบียและก็เรียลมิคิและสองเกมนี้ครับสเตียมฝั่งทีมเยือนนะครับคริสตัลพาเลซกุนซืออย่างโอลิเวอร์การ์เนอร์มีปัญหานักเตะบาดเจ็บทั้งแช็คดูกูเร่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียชองเฟลิปมาเตต้าทั้งหมดจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของอดัมวอลตันแนวรุกใช้งานตัวของแบนแนนจอห์นสันกับเยเรมีปิโนปั่นเกมหลังตัวของจอร์แกนสเตนราเชนและสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดครับสครีนคีมอนสตาร์อันดับที่สองในลีกบอสเนียเกมล่าสุดแพ้มาศูนย์ต่อสามครับฟอร์มโดยรวมแล้วในประเทศถือว่าดีครับการขยับขึ้นมาเล่นในเวทียุโรปยังเป็นบทที่พิสูจน์ที่ยากลำบากมากคริสตัลพาเลซอันดับที่สิบสามครับเกมสุดคริสตัลพาเลซแพ้เบนรี่สองต่อสามฟอร์มของเกมหลังสุดชนะนัดเดียวแพ้ไปถึงสี่นัดไม่ชนะใครมาเก้าเกมสิบเกมหลังสุดฟอร์มถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับครินสกี้ในฐานะทีมรองจะเน้นเกมรับที่รัดกุมรอจังหวะสวนกลับโดยมีโทนี่บิเบียเป็นความหวังอย่างไรก็ตามครับคริสตัลพาเลซแม้ฟอร์มจะแย่แต่คุณภาพผู้เล่นเหนือกว่าชัดเจนครับพวกเขาจะพยายามครองเกมบุกเข้าใส่โดยมีจอร์แกรนสเตนราเชนเป็นตัวจบสกอร์คาดว่าด้วยเกรดบอลที่เหนือกว่าและช่วยให้สภาพทีมอย่างพาเลซเนี่ยน่าจะสามารถเบียดชนะไปได้ที่สุดครับก็ได้ครับสครีนคีมอลตาแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสองครับส่งคำต่อคริสตัลพาเลซครับและการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบการวิเคราะห์สั้นๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ผมด้วยครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม